พี่ทำช่องเหรอ ช่องพี่เนี่ยไม่ค่อยมีคนดูเลยอะไรอย่างนี้ผมเปิดอย่างแรกเลยนะ อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้เหรออ๋อนี่ผมขายนะอันเนี้ย
ฮะ นี่คืออะไรพี่
เออ
โอ้โหมี iPad นี่ขายไหม
อันนี้ไม่ขายใช้ทำงานสิขายไม่ได้
อันนี้แปลว่าอะไรครับ Go Guidance
เออผมจำเขามาผมว่าแปล
จำนี่จบอังกฤษใช่ไหมครับ
จบครับ
จบ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง MOD นะครับ M วัก O วัก D นะครับ วันนี้ผมก็เป็น EP พิเศษนะครับ แอบมาบุกบ้านน้องคนหนึ่ง ก็น้องคนนี้เคยเป็นน้องที่ทำงานด้วยกันนะครับ และทีเนี้ยน้องคนนี้เขาก็อวดว่าแบบพี่ทำช่องเหรอ ผมมายิง ad ได้นะ ผมสอนพี่ยิง ad ได้นะ ช่องพี่เนี่ยไม่ค่อยมีคนดูเลยอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยแบบอ่ะงั้นเดี๋ยวมาหาบุกถึงบ้านมาดูของหน่อยว่าน้องเขาอ่ะบอกเขาเป็นแบบสไตล์แบบ expertise ด้านการยิง ad ก็คือการยิง ad เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใน YouTube หรือว่าในช่องทาง Facebook ต่างๆเนี่ยเวลาเราจะโพสต์วิดีโอหรือต้องการจะสร้างให้คนมาเห็นในช่องทางเราอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้เงินจ่ายแล้วเลือก target set target เพื่อให้ยิงสื่อที่เราจะสื่อสารออกไปเนี่ยไปสู่ target หรือเป้าหมายอย่างชัดเจนนะ เช่นวิดีโอตัวนี้คิดว่า target ของผมเนี่ยอายุอยู่ที่ 20-25 ปีเป็นคนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการยิง ad เพื่อให้เขาเข้าถึงเราแล้วก็เข้ามาsubscribe เรามากขึ้น เห็นวิดีโอนี้มากขึ้น แล้วก็รู้จักเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปคุยกับน้องเขากันว่าเขาอะโปรขนาดไหนแล้วก็แบบเก่งกล้าขนาดไหนนะฮะว่าแบบวันเนี้ยเขาจะสามารถทำให้ช่องผมมาดังขึ้นได้พี่มาปรึกษาผมเลย เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาคือใครกันนะครับ ก็เป็นน้องที่ออฟฟิศนี่แหละ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โบ๊ท
เนี่ยนี่น้องป๊อปนะครับ แนะนำจากคนที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ว่าวันเนี้ยเขาจะมาแนะนำผมนะครับ เรื่องการวาง media plan ในช่องของผมเองนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลย เปิดอย่างแรกเลยนะ อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้เหรออ๋อนี่เด่นเลยฮะ
เด่นเลย
อันนี้เป็นโปสเตอร์หนังครับมันชื่อเรื่องว่า Trainspotting
Train Spotting
เออ ใช่มันเป็นเรื่องแบบเด็กวัยรุ่นอังกฤษติดยาอะไรเงี้ยไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยเออมา
ไม่มีอะไรทำเพราะติดยา
เออแม่งเท่มากนะยุคนั้นน่ะยุค 90 น่ะเออแล้วมัน
จริงเหรอ นี่ปีอะไรครับเนี่ยหนังเรื่องนี้
ผมไม่แน่ใจมันน่าจะ90กว่า94หรืออะไรกันประมาณเนี้ยเออแล้วโปสเตอร์นี้ความเจ๋งของแม่งคือมันเป็นโปสเตอร์ที่ออกในปีนั้นแหละของหนังอ่ะแล้วก็เป็นโปสเตอร์ที่มันเป็นออกในญี่ปุ่นใช่ใช่
ภาษาญี่ปุ่นเหรอ อ่ะนี่ไงภาษาญี่ปุ่น
ใช่ใช่มันเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
อ๋อก็คือเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นว่างั้นเถอะ
ใช่เออ
นี่น่าคุ้นมากใช่แม็กเกเกอร์ไหม
เออใช่ใช่เนี่ยแหละตอน
ใช่ไหมอนาคินอนาคินโหที่แบบอย่างเท่เลยอะสมัยนู้นอะ
วัยรุ่นวัยรุ่นเลย เออใช่
โอ้
ผมขายนะอันเนี้ย
ฮะ
นี่คืออะไรนี่คือวางไว้เพื่อขายเหรอคือเรียกว่าใครจะดูก็ขายอย่างเงี้ยเหรอขาย
เออขายขาย เออผมร้อนตังขาย
เท่าไหร่ครับ
หลังไมค์มาดีกว่า
โอ
เออห้ลังไมค์มาดีกว่า
ยจริงๆนี่หลอกซื้อขายนี่หว่าจริงๆไม่ได้จะมายิง
ใช่
ad ใช่ไหมมาขายของใช่ไหม
ไม่ ขายของเดี๋ยวมีอีกนะมีขายเดี๋ยวไปหยิบมาก่อน มีขายเยอะเลยเนี่ยแป๊บนึง
เขาเอาผมมาแกงเหรอครับเลย
อันนี้เป็น Star Wars ใครสนใจเออนี่ไงเออแต่ฝุ่นเกิดนะแบบ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหลุคสกายวอล์กเกอร์
หรือนี่ใครเขาอยากแบบดู Big Bang Theory ป่ะ
15 ปอนด์ราคายังอยู่เลย15
ซื้อจากอังกฤษเลย
โอ้โหแล้วขายไงก็ขาย15
เออ
ปอนด์เงี้ยเหรอ
เฮ้ยขายแพงกว่าดิ นี่ Big Bang Theory นี่จากเยอรมัน
ไหนไหน มันจะเยอรมันอันนี้ขายแพงไหม
เออ นี่แพงแพงแพงนี่แพง
จริงเหรอโหไม่รวยได้ไงเนี่ยแม่งเอ้ยฝุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยงงโอ้ชีวิต
เออขาย เออขายหมด
มาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเดี๋ยวจะเอะอะเขาจะปิดคลิปไปหมดเข้าใจว่าเป็นขายของเก่า
เอาเหรอ เออ ขายของ
โอเคงั้นก็เข้าเรื่องก็สรุปว่าวันนี้ป๊อปจะมาสอนใช่ไหมว่าพี่อ่ะวิธีการยิง
โอเค
ad วิธีการซื้อ
อ่าฮะ
media ใช่ไหมของช่องพี่อ่ะที่เพิ่งเปิดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เป็นยังไง
ใช่อย่าเรียกว่าสอนเรียกว่าเรามาแชร์ข้อมูลดีกว่าเราก็ไม่ได้
แชร์ข้อมูลอย่าหาว่าป๊อปสอน
เอออย่าเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมาแชร์กันว่าเออเวลาการซื้อ
อ่า
ad YouTube เนี่ยมันซื้อยังไงอะไรเงี้ยครับมาแชร์กันเนาะ
โอ้โหมี iPad นี่ขายไหม
อันนี้ไม่ขายใช้ทำงานสิขายไม่ได้หลักๆตอนนี้พี่มดเราต้องก่อนที่เราจะซื้อ
โอเค
ad YouTube เนี่ยเราต้องมีหลักๆสองสิ่งก่อนคือGoogle Ad Account เงินนั้นแน่นอนแล้ว
อืม อืม เงิน อ๋อ
ต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อครับ
โอเค มันต้องเป็น Google Ad Account เนาะซึ่งต้องสมัครจาก Gmail
Gmail
Gmail ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น YouTube Channel ซึ่งมันมีอยู่แล้ว
ก็คือเรียกว่าแรกๆก็หลักๆเลยนะต้องมี Gmail สมัคร Gmail ไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาไปสมัคร
ใช่แล้วก็ Google Ad
YouTube และ Google Ads 2 ช่องทางนี้โดยแล้วก็มีวิดีโออย่างน้อย1วิดีโออยู่ในช่องทาง YouTube
ใช่ให้เหมือนกัน ใช่เพื่อเราจะได้ซื้อวิดีโอตัวนั้น
แล้ว ก็เลือกเพื่อใช้ตัวนั้นแหละเป็นการ
ใช่
ซื้อ ad ตัวนั้นไปอยู่ในช่องทางต่างๆที่เราจะเลือกไป
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
โอเค
ซึ่งเนี่ยครับเราก็เข้ามาในหน้า Google Ads เลย
ครับ
แล้วกด New Campaign พอกด New Campaign เสร็จเราก็กด Create a Campaign without a Goal Guidance นะครับก็กดไปปุ๊บขยับ
ครับ อันนี้แปลว่าอะไรครับ Go Guidance
เออผมจำเขามาว่าแปล
จำนี่จบอังกฤษใช่ไหมครับ
จบครับ
จบ
แบบซื้อใบมา
2 ล้าน
สองเอาใบไหมผมขายใบต่อ
ขายด้วย
ผมได้วุฒิได้งานแล้วไงผมขายใบต่อใบจบผมแต่เดี๋ยวไปรีทัชชื่อเอานะ
ขาย โอ้ขายทุกอย่างที่มีครับ
ใช่ใช่
เปิดช่องไหมครับ
โอเค step ต่อไปพอเราดูแล้วเนาะเราก็มันก็จะมีให้เราซื้อแบบ campaign type เยอะมากเลยแต่เราจะโฆษณาบนวิดีโอเนาะ
ครับ ครับ
เราก็เลือกวิดีโอ พอวิดีโอเสร็จอันเนี้ยก็เรา suggest ว่าเนี่ยให้เลือก custom video campaign นะครับใช่
ครับ
เข้าไปปุ๊บกด continue ต่อมาเราก็อันนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการเซตของตัววิดีโอแล้ว
ครับ
ว่าโอเคควรจะเซตยังไงเนาะก็คือเป็น campaign name อันแรกเลยเราก็ เปลี่ยนชื่อมันซะเราให้เราเข้าใจตัวเองได้ง่ายขึ้นว่าอ๋อนี่เรากำลังซื้อ ad ของแคมเปญอะไรอยู่เนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างจากห้องที่มดละกันว่าจะเป็นของซีลอตที่ไปถ่ายกันมาเนาะ
ที่ไปถ่ายกับน้องกันที่ไปเล่นเกมสตรีมเมอร์
ใช่ของการใช่ใช่ผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็นซีลอต X มดโอเค แล้วมาก็เป็น budget เอ้ยมันเป็น bid strategy เราก็เลือกเป็น maximum CPV CPV คืออะไร
CPV คือ
CPV คือ cost per view
cost per view
ใช่ ก็คือตอนนี้ YouTube อะครับ1วิวอะเราต้องดูถึง 30 sec ถึงจะได้1วิว
30 วินาทีจะนับเป็น1วิวต่อปัจจุบันเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้ว CPV ก็เท่ากับ
โอเค
cost per view ก็คือคนดูกี่วิวเท่ากับกี่บาท
ก็เรียกว่า30 วิเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะดูนับเป็น1คนถูกไหมก็อาจจะแบบถ้าเกิดคอนเทนต์ดีก็จะถูกลงมาหน่อย
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
บาท2บาทถ้าแพงหน่อยก็3-4 บาท5 บาทอ๋อโอเคงั้นถ้าเกิดจะดูช่องผมรบกวนดูถึง30
ใช่ใช่ ใช่เลย
วินะครับ
ใช่ครับ
เขาจะได้นับ1วิวขอบคุณครับ
ใช่ ต่อมาเป็น budget and date อันนี้มันเลือกได้เลยว่าโอเค เราจะเป็นแคมเปญ total ว่าทั้งแคมเปญเราใช้เงินเท่าไหร่หรือเราจะเลือกเป็น daily ว่าใช้ต่อวันเท่าไหร่เราลองใส่ไป100ก่อน
อ๋อก็เรียกว่าพี่สามารถกำหนด budget ได้อย่างชัดเจนว่าพี่จะตั้งไว้สมมติ
ใช่ใช่ใช่
5,000
กี่วัน
กี่วัน 5,000 วันเดียวก็ได้
แล้ว ใช่
โปงปังมากอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็น
โอเค
edit search แบบ edit แบบว่า date จนถึงวันไหนจนถึงวันไหนอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมา network นะครับ เราเลือกไป อันเนี้ยเราแนะนำว่าให้ติ๊กไอตัว video partner ออก เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเหลือแค่ YouTube search result and YouTube video อันเนี้ยมันทำให้เราหา target ได้ตรงมากขึ้นนะเนาะต่อมาครับ location เราก็เป็นคนไทยเราโปรโมทให้คนไทยดูเนาะเราก็เลือกไทยแลนด์หรือว่าพี่มดอยากจะเป็นแบบว่าอินเตอร์หน่อยแบบกูไม่ทำแล้วภาษาไทยกูเดี๋ยวกูพูดภาษาอังกฤษเลย
ครับ ก็คือเป็นซับภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษก็คือสามารถเลือก
เออ
target แตกต่างได้อ๋ออย่างนี้แสดงว่า
ใช่
พี่ก็สามารถเลือก target ไปทั่วโลกได้เลยสิ
ใช่ใช่
จะยิงไปพม่าลาวในเอเชียของเราก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ได้หมดเลยหลังๆผมเจอ ad จีนด้วย
เหรอ
เออ
มันยิงอะไรมาเหวยตู่เหรอแขนยาวขายาวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน หลังๆเจอ ad จีนก็งงเหมือนกันอินเดียก็มาเลยนะเออแบบเออ
จริงเหรอเพราะอาจจะเงินเยอะเกินไง
นะ เขาอาจจะหาตลาดกลุ่มใหม่แต่กูฟังภาษามันไม่เข้าใจ
หลายกลุ่มใหม่ ระบรือ
โอเค โอเค ต่อมาครับเป็นเราก็เลื่อนมาอันนี้อ๋อเป็น language ก่อนเนาะ language เราก็เลือกได้ว่าโอเคเราจะ select ว่าtarget เราพูดภาษาอะไร ภาษาไทย ภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยเราก็ search ได้
ก็คือ ภาษาของช่องเรานั่นแหละกลุ่มคน่ที่จะเข้ามาฟังเนี่ยเป็นคนประเทศอะไรเลือกได้ก็ต้องไทยแน่นอนอยู่แล้ว
ใช ใช่ ใช่ใช่ใช่เลือกได้ ใช่ ใช่ครับ ต่อมาก็จะเป็นเข้ามาที่ additional setting อะนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเลือกเยอะเลยอันนี้สำคัญเราต้องเลือก device เนี่ยเราจะอันบนก็จะเป็นเลือกที่แบบว่าเป็นหมดเลยทั้ง device มีทั้งคอมพิวเตอร์ mobile แท็บเล็ตหรือว่าจะเป็น TV screen หรือว่าอันที่สองเราจะเลือกแบบว่า
ครับ
select เลยว่าแบบเอ้ยเราว่า target เราอาจอยู่แค่ mobile phone คอมพิวเตอร์แล้วก็แท็บเล็ตทีวีอาจจะไม่อยู่เนี่ยเราก็เลือกได้เนาะโอเค ต่อมา frequency capping อันนี้สำคัญ frequency capping มันคือ cap view frequency ใช่ไหมครับ มันคือนี่ครับ มันคือแบบว่าเราอยากให้ target เราเห็นวิดีโอ ad เราเนี่ยกี่ครั้งต่อวัน ซึ่งเนี่ยเราแนะนำให้เซตประมาณ 1-2 ครั้งต่อวัน เพราะว่าถ้าเราเซตเยอะๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบไป annoying target เราแบบอุ้ยเห็นบ่อยจังเลยแบบรำคาญจังวะอะไรเงี้ย
อ๋อก็เรียกว่า วันหนึ่งอ่ะก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเห็น1ครั้ง2ครั้งที่พี่เห็น
ใช่
ad ซ้ำๆจากแบบ
ใช่ใช่
หวยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออใช
ใช่ไห่ม
นั่นแหละ เราก็เซตไปสักหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยครับ ต่อมาเป็น ad schedule ad schedule นี่ก็สำคัญเหมือนกัน มันสำคัญยังไง คือสมมติว่าถ้าเราอ่ะรู้ behavior ของ target เราอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะว่าเขาอ่ะเล่นอยู่ช่วงเวลาไหนอ่ะ
อืม อืม
เราก็เซตได้ว่า อ๋อโอเคเราจะ run ad เฉพาะช่วง6โมงถึง5ทุ่มอะไรเงี้ยเพื่อกันแบบเงิน spend แบบ
ก็คือเลือก target ที่ชัดเจนได้เลย
ใช่
ถึงกระทั่งเลือกเวลาที่เขาดูด้วยจะเอากลุ่มไหนเวลาไหนที่เขาใช้เวลาอยู่ใน
ใช่ใช่ ใช่
YouTube เลือกได้เลยอย่างเช่นสมมุติถ้า
ใช่ใช่
ad ของพี่อยากจะยิงไปช่วงเวลา2ทุ่มถึง5ทุ่ม
ใช่มันก็เซตได้เลย
ของวันนี้
ใช่
กลุ่มนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่เลยครับ
ชอบดูเกมจากคลิปที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่าเพื่อเป็นการทำให้เงินที่จ่ายออกไปคุ้มค่าที่สุด
อ่า ใช่
แล้วเงินไม่ไหลออกไปมากใช่ไหมโอ้มันเซตได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่มันเซตได้ละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้เป็น create your ad group อันเนี้ยเราก็มองว่า อันเนี้ยมันก็ต้องตั้งชื่อเนาะว่าโอเค ad group เนี้ยเราจะใช้ให้ name ว่าอะไร ซึ่งตอนเนี้ย เราทำวิดีโอของซีลอตเนาะ เรายกตัวอย่างก่อนเนาะ เราก็อาจจะเป็นแบบ streamer
คือเป็นเกมเมอร์สตรีมเมอร์
สตรีมเมอร์หรือเกมเมอร์อะไรก็ได้เงี้ยให้มัน relate กันว่าโอเค ตอนนี้เรากำลัง set ad ของอะไรอยู่เนาะ ต่อมาก็คราวนี้มันก็จะเริ่มค่อยหัวข้อต่อไปเริ่มเป็นเลือก demographic แล้วว่าโอเค demographic เราเป็นใครผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่าของพี่มดมันน่าจะประมาณอยู่ที่18หรือว่าถึง44เพราะตอนนี้เด็กๆก็ดู YouTube เยอะใช่
อืม ก็เรียกว่ามองว่าเป็นกลุ่ม วัยรุ่นจนถึง
ใช่
วัยรุ่นตอนปลาย
ตอนปลาย
44 เขายังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ วัยรุ่นอยู่แบบเราแหละวัยรุ่นอยู่ใช่ โอเค <coughs> ต่อมาครับเป็น audience segment audience segment เนี่ยเราก็ สามารถเลือก target ได้เนาะว่าแบบ interest อะไรอะไรเงี้ยซึ่งเราเมื่อกี้ผมแอบไปทำการบ้านมาแล้วก็คือ ถ้าเราจะยิงคลิปของ c l o t อะไรเงี้ยเราก็แบบว่าแบบเอ้ย
ครับ
sport game fan ไหมอะไรเงี้ยหรือเป็น e-sport fan ไหม
ก็คือ target เป๊ะๆไปเลยคนที่สนใจเกมคนที่สนใจด้านe-sport ไปเลย
ใช่ แต่ว่าจริงๆเราแนะนำว่าแบบเอ้ยถ้าเราอ่ะไปศึกษาจริงๆว่ากลุ่มที่คนสนใจเกม e-sport เนี้ยเขามีความสนใจอะไรอื่นบ้างไหม
อืม
เราอาจจะยิงแฉลบแฉลบไปได้เพราะแบบ
อืมก็เรียกว่าเกาะคอนเทนต์ต่างๆไป่ได้
ใช ใช่อะไรเงี้ยมันไม่ตายตัวว่าเราต้องยิง
อย่างนี้ก็แน่ๆเลยสิอย่างนี้พี่ก็สามารถเลือกยิง target ที่คนแบบลุ้นหวยได้
ได้ดิเพราะ
ใช่ไหมเพราะคนไทยทุกคนลุ้นหวยและดูดวงใช่ไหม
ใช่บ้าหวย ใช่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 
ไปเกาะกับหวยได้ตลอดเลยสิอย่างนี้
เออ ใช่ keyword อันเนี้ยครับ keyword เราก็แนะนำให้เป็นเซตกว้างๆไว้ อย่างเช่นเราจะยิงเงี้ยเราก็แบบซีลอดเขาเป็นอะไรเขาเป็นสตรีมเมอร์เราเขียนไปเลยสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์แล้วก็เขาเล่นเกมฟีฟ่าใช่ไหมครับเราก็ขึ้นไปฟีฟ่า
ฟีฟ่าคือเกมฟุตบอลเพราะฉะนั้นมันก็เลือกกลุ่มกีฬาฟุตบอลได้เลย
ใช่ ใช่แล้วเราก็เลือกฟุตบอลไปเลยอะไรเงี้ยแบบเลือกกว้างๆไปเลยครับใช่จะได้แบบครอบคลุมให้หมดเนาะต่อมาเป็น
อืม
placement อันนี้สำคัญมาก <coughs> placement คืออะไร placement คือเราอะสามารถเลือกได้ว่า เราอยากให้คลิปเราเนี่ยครับไอ้ที่เรายิง ad ไปอะไป relate กับ
อืม
YouTube Video Channel ไหนหรือว่าตัวไหน
อืมก็เลือกได้เลยเลือกว่าอย่างเช่นอ่ะอย่างนี้พี่ก็สามารถเลือกของช่องซีลอตได้ด้วยเลยสิ
ใช่ใช่ ได้เนี่ยผมลองทำมาเนี่ยคืออันเนี้ยมันก็เป็นหน้าจอของ ลิงก์ของคลิปซีลอตเนาะหนึ่งคลิปผมก็ copy ลิงก์มาใส่เลยว่าเอ้ยเนี่ยผมอยากให้ ad ไปโชว์ใน คอนเทนต์นี้ของซีลอดอย่างเงี้ยเราก็เลือกมา
มันก็จะขึ้นเป็นเหมือนพี่เวลาดูช่องไหนช่องหนึ่งแล้ว
ใช่
วิดีโอ suggestion หรือวิดีโอที่แนะนำมันไปขึ้นข้างๆ
ใช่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 เลย
มันคืออย่างนี้นี่เอง
ใช่อันนั้นเลยครับ
งี้พี่ก็เรียกว่าอยากจะไปช่องไหนที่คิดว่าคอนเทนต์เขาเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องหรือใกล้เคียงกับเรา
ใช่ไว้ได้
กลุ่มลูกค้ากลุ่มคนดูน่าจะมาดูจากเรา
กลุ่มเดียวกันใช่
ด้วยก็ยิงได้เลย
ใช่เลย
โอ้ โอเค
ใช่ <coughs> ต่อมาเป็น bidding bidding คือ อันนี้เราควบคุมว่าเราจะ bid ไม่เกินกี่บาทเนาะซึ่ง
เหมือนการประมูลเหรอคำว่า bidding
ใช่ใช่ใช่เหมือนการประมูล
อืม
ซึ่งเรามองว่าจริงๆอันเนี้ยครับมันต้องลองทำไปเรื่อยๆเนาะมันพอเราทำไปเยอะๆเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเควิดีโอของ channel เราเนี่ยเป็นคอนเทนต์ประมาณเนี้ยมันควร bid ไม่เกินกี่บาท
อืม
แต่อันเนี้ยของพี่มดมันเป็นคลิปแรกเนาะเราอาจจะใส่แบบไม่เกิน2บาท
อืม
ใส่ไปก่อนเพื่อดูว่าแบบอ๋อเออมันเป็นประมาณได้ประมาณไหนแล้วแต่จริงๆถ้ายิงไปเรื่อยเราจะรู้เองอะครับว่าแบบมันจะควร bid ไม่เกินไหนเราจะสามารถ estimate มันได้เนาะโอเคต่อมาเป็นอันนี้เป็น create your YouTube video เนาะเราก็เอาลิงก์ที่เราจะ ad ซื้อ ad spend เนี่ยเรามาใส่อันนี้ผมเลือกคลิปของพี่มดกับซีลอตเนาะ
อืม อืม
เราก็เอามาใส่ โอเคมันจะขึ้นมาแล้วว่าอ๋อโอเคเราจะใช้วิดีโอตัวนี้ในการ ทำซื้อ ad spend เนาะแล้วเราให้เลือกเราเป็นวิดีโอ Discovery Ad
อืม
Discovery แบบที่พี่มดพูดเมื่อกี้เลยครับแบบว่าพอเราไป search หรือไปดูวิดีโอของใครเนี่ย ad มันก็จะขึ้นมาแบบที่มัน relate กับเราอะที่มันเป็นแบบช่องเหลืองๆเป็นแบบตัว
อืมอืมอืม
ad สีเหลืองๆอะไรเงี้ยเขียนว่า ad อะไรเงี้ยเออมันก็จะไปขึ้นมาอ๋อโอเคสมมติพี่มดดูซีลอตอยู่แล้วแบบ เอ้ย เจอ ad ที่เรายิงแบบใกล้ๆกันเลยแบบอะไรเงี้ยมันจะขึ้นอยู่ข้างๆใช่
อืม อื ม
อะไรประมาณนี้
นี้ก็สามารถไปเกาะช่องดังๆได้ที่คอนเทนต์ใกล้เคียงกับผม
ใช่
ถูกไหมอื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 ม
ใช่ใช่ต้องทำให้มัน relate กันเนาะแล้วในเนี้ยครับเราต้อง set headline ด้วยว่าแบบ headline เราควรจะอะไรยังไงแบบแต่ headline เนี่ยแนะนำว่าให้แบบเป็นประโยคที่ท่อนฮุกเลยแบบ
ก็เรียกว่าคนเห็นแล้วอยากกด
ใช่อะไรเงี้ยเออ
ใช่ไหม สำคัญนะอันนี้
สำคัญใช่อันนี้สำคัญเราต้องคิดดีๆว่าแบบเอ้ยต้องโปรยคำอะไรยังไงให้
คลิกแล้วรวย
เอ้ยนั่น clickbait แล้ว
ได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวจะโดนคนด่าใน
clickbait ก็คือเป็นเหมือนการที่ดึงกดเข้าไปอะครับแล้วแต่เวลาเนื้อหาข้างในเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตรงที่ดึงที่กดเลยแบบเกินจริงอะโฆษณาเกินจริง
ใช่
กดแล้วรวย
ใช่เลยอะไรเงี้ย
ถูกหวยแน่นอนคนไทยเนี่ยดึงกดกันกระจายเลย
เออเออ ใช่แต่ถ้าเนื้อหาไม่เกี่ยวปุ๊บนี่โดนด่าเลยนะ
ไม่เป็นไรก็ได้เพิ่มความรู้
ได้ ต่อมาพอเรามี headline เสร็จปุ๊บเราก็จะมี description ด้วยว่าอะไร อันนี้แนะนำแบบว่าให้กดติดตามเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบอย่าพลาดคอนเทนต์เรานะครับอะไรเงี้ยเพื่อแบบมันเป็นแบบ
อืม
description รองแล้วว่าเราอยากจะใส่อะไรอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เดี๋ยวผมลองใส่แบบกดติดตามด้วยครับ
ก็เรียกว่าใส่ description ไปว่าอย่าลืมกดติดตามไม่พลาดข่าวสารของเราหรือข้อมูลเพิ่มเติมที่เราจะอัปเดตทุกๆทุกๆเดือนทุกๆ week อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ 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 เนี่ยครับทั้งหมดมันก็มีประมาณนี้เนาะในการ set ad พอเราเสร็จปุ๊บเราก็กด
อืม
create campaign เลย ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของบัตรเครดิตแล้วว่าเราผูกอะไรอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าคืออ๋อเราก็จะผูกบัตรเครดิตไว้แล้วก็เตรียมจ่ายเงิน
ใช่ ใช่ ใช่เลย
จริง ๆ แล้วเนี่ยช่องที่ดีเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่คอนเทนต์
ใช่ครับ
เงินก็เป็นส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างเพิ่มฐานคนดูดีกว่า
ใช่ใช่
เพื่อให้คนเห็นมากขึ้น แต่ถ้าคอนเทนต์เราดีเนี่ยมันก็จะคนเขาก็จะกด
ใช่
subscribe เรา
ใช่
มีระยะเวลาการดูในช่องเรามากขึ้นไปดูวิดีโอต่างๆ
ใช่
ที่อยู่ในช่องเราเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
เรียกว่าถ้าคอนเทนต์แบบไม่ดีอ่ะยิงเงินเท่าไหร่ไปอ่ะมันก็ไม่ได้ effective หรือว่ามีประสิทธิภาพขนาดนั้น
ก็ไม่มีใช่ ใช่เลยใช่เพราะว่า
เออ
คือเรามองว่าสุดท้ายอ่ะการทำ YouTube มันคือการที่แบบให้คนเขาแบบอยากมาดูเราจริง ๆ มากกว่าที่แบบจะใช้เงินไปอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งนั่นแหละครับมันก็ขึ้นอยู่ที่คอนเทนต์ว่าแบบเราคอนเทนต์เราถูกใจคนดูมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเออใช่
โอเค เหมือนเหมาะกับคำที่น้องเขาพูดกับผมก่อนเข้าคลิปครับว่า content is king พี่
ใช่ของเราเป็น king หรือเปล่า
โอ้ย เดี๋ยวต้องลุ้นนะครับว่า king หรือไม่ king นะฮะ
นั่นแหละครับ
เอาไปก่อนแล้วอย่างสมมุติถ้าเกิดแบบ ad ตัวเนี้ยที่เราทำกันเนี่ยอย่างเงี้ยยิง ad ไปอ่ะมันก็ควรจะไปกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนสนใจเรื่องการ boost ad ซื้อ boost post ถูกไหมไม่ใช่เป็น ad ที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หรือว่าไปยิงแฟชั่นใช่ไหม
ใช่
ให้เห็นตัวอย่างชัดๆ
ใช่ใช่ก็คืออย่างเงี้ยเรามานั่งคุยกันเรื่องการยิง ad เงี้ยครับเราก็ควร set interest เกี่ยวกับ digital marketing
อืม
Google อะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับ ad อะไรเงี้ยเพื่อแบบมันจะได้relate กันแล้วก็เรื่องเลือกวิดีโออะไรเมื่อกี้มันก็แบบไปเลือกวิดีโอตามที่แบบว่าเขาสอนยิง ad อะไรเงี้ยมันจะ
แล้วใน tag พี่ใส่ได้ไหมแบบเพิ่มเข้าไปอีกอันหวย ดูดวง เพื่อให้มันไปอยู่ดีก็ไปโชว์สำหรับคนที่ชอบหวยกับดูดวง
จริง ๆ อันเนี้ยได้เพราะจริงๆเวลาตอนที่พี่มดลงคลิปอ่ะมันจะให้มีใส่ tag อยู่ข้างล่างอยู่แล้วใส่คลิปใช่ไอ้ tag พวกเนี้ยมันมี research นะว่าคนไทยอ่ะชอบใช้คำ search คำไหนบน YouTube มากที่สุดอะไรเงี้ย
คำที่มากที่สุดคือ
นั่นแหละครับหวย
หวยจริงๆ
ดูดวงอะไรเงี้ยมาหมดเลย
สายมู
ใช่
คนไทยเออ
มันก็แบบเป็น trick เล็กน้อยว่าแบบอ๋อเออเวลาเราใส่ไปข้างล่างให้แบบคนที่ search คำว่าหวยอ่ะอาจจะเจอของเราบ้างเล็กน้อยแบบ
ก็เรียกว่าดักไว้
ใช่ แต่ว่าถ้าเจอแล้วเขาเจอจริงแต่ว่าถ้าแบบนั่นแหละครับ
คอนเทนต์เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้นน่ะมันก็จะเรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่ ใช่
ก็ไม่ถูกต้องกับเขา
ใช่
เขาก็จะไม่ subscribe เราเขาก็จะไม่ดู
ใช่เลย
อ๋อโอเค
ใช่
ดีมากเลยวันนี้ ต้องขอบคุณน้องป๊อปนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยจะฝากช่อง
ได้ครับ
จะฝากว่าช่องนี้พอดีน้องเขาไม่มีช่อง แต่น้องเขาอ่ะอยากจะฝากตัวเองไว้สำหรับทุกๆคนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจหา Media Planner
ใช่ครับ
หรือว่าอยากได้ Consulting ด้าน Marketing นะครับ น้องเขาก็จะฝากฝังตัวเองไว้นะครับอ่ะแล้วช่องทางน้องยังไงฝากเป็น
ได้
IG
IG ได้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย
อ่า
เอ้ยขึ้นปิดหน้าคาดเลยดีกว่า
คาดไปเลยนะแล้วก็มีอะไรก็ direct น้อง
ได้รบกวนฝากด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้น้องเขาทำบริษัทอะไรอยู่ หรือว่าตอนนี้อันนี้ผมไม่รู้นะครับไม่รับผิดชอบปัจจุบันไปคุยกับน้องเขาเองนะครับคือผมอ่ะเป็นแค่ทางผ่านนะครับอยากไปปรึกษาน้องเขาแต่ฝากให้น้องเขาหน่อยนะครับผมก็เรียกว่ามีฝีมือระดับหนึ่งนะฮะจบเมืองนอกนะครับใช่ไหม
ครับผม
ซื้อมา2 ล้านฝากด้วยนะครับ
ซื้อมา2 ล้าน เดี๋ยวขายต่อไปนั้นไปใช้ต่อ
แต่จะขายอีกเหรอ
ใช่ใช่
ขายตัวเองแล้วขายทุกอย่างในบ้านครับตอนนี้รถก็ขายนี่
รถขายครับ
โอเค ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ดูกันถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่องผมนะครับ MOD นะครับ M วัก O วัก D นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าชอบไหมไม่ชอบหรืออยากให้ผมไปทำอะไรนะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe แชร์ให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ